ทำไมทนายษิทธาเพิ่งมารับ เป็นทนายความหลังจากมั่นใจแล้วว่า วันที่15กุมภาที่อัจฉริยะบอกว่าน่าจะมีหมายจับออกมาแล้วมันไม่มีคุณเลยโล่งอก นะครับเรื่องของคุณอัจฉริยะเมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกันฮะ คุณอัจฉริยะเขาก็มีภารกิจไปเดินทางไปบ้านกกอก วันก่อนได้มีโอกาสไปเจอทนายของลุงพลคนหนึ่ง นะครับผมก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะครับ นะ ก็มี FC ทนายษิทธาก็บอกทำนองว่าแหมพอไปเจอกับทนายลุงพลแล้วก็ นะเถียงสู้เขาไม่ได้นะผมก็ นะมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมผมได้คุยกับคุณอัจฉริยะนะ อัจฉริยะเนี่ยเขาไปร้องทุกข์ไปกล่าวโทษ นะคดีลุงพลป้าแตนเนี่ยส่วนจะไปร้องทุกข์ใครนะพี่น้องก็ติดตามข่าวเอาการไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยสิ่งต่างๆข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาต้องส่งให้กับพนักงานสอบสวนไม่สามารถนำมาเปิดเผยได้ นะ FC ทนายษิทธานะครับก็บอกว่า นะครับคุณอัจฉริยะ เถียงสู้ทนายของลุงพลไม่ได้นะผมก็โทรไปคุยกับเขามันไม่ใช่เรื่องจริงนะเพราะว่า อัจฉริยะเขามีหน้าที่ไปร้องทุกข์ไปกล่าวโทษ ในคดีบ้านกกอก เพราะฉะนั้นข้อความต่างๆเนี่ยเขาต้องให้กับพนักงานสอบสวนไม่ใช่มานั่งเปิดเผยต่อหน้าสื่อมวลชน นะเราจะสังเกตครับคุณอัจฉริยะเป็นคนฉลาดครับ นะถึงแม้ไม่ได้จบกฎหมายแต่เป็นคนฉลาดผมยืนยันได้เลยคุณอัจฉริยะจะพยายามถามอาจารย์พล นะหรือพระพล ถามทนายลุงพลถามข้อมูลต่างๆพอได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้กับพนักงานสอบสวนเขาไม่ใช่ว่า ต้องมานั่งโต้วาทีกันออกทีวี นะครับเพราะว่าอะไรความลับต่างๆก็ต้องสู่พนักงานสอบสวนเพื่อจะใช้ในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดซึ่งจะเป็นใครนั้น พี่น้องก็ตามดูกันต่อไป นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณอัจฉริยะ นะไปนั่งแถลงข่าวคู่กับทนายของลุงพลนั้น นะครับไม่ได้เสียเปรียบอะไรครับ นะบางคนบอกโอ้โหอัจฉริยะเถียงเขาไม่ทันไม่ต้องไปเถียงเขาไม่อยากเถียง นะครับนะไม่มีปัญหานะครับข้อกฎหมายอะไรต่างๆผมก็คุยกับเขาบ่อยเขาก็มีทนายของเขาเขาก็มีความรู้ของเขามีที่ปรึกษาแต่ผมในฐานะเป็นเพื่อนฝูงก็ให้กำลังใจตลอด เพราะฉะนั้นนะการไปกกอกของคุณอัจฉริยะประสบความสำเร็จ ข้อมูลต่างๆส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกกอกเรียบร้อยแล้ว นะการจัดหาทนายอะไรต่างๆให้กับแม่น้องชมพู่นั้นเขาดำเนินการเรียบร้อยแล้วประสบความสำเร็จทุกอย่างก็รอดูเร็วๆนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะวันนี้เห็นได้ข่าวว่า นะคุณอัจฉริยะโพสต์นะครับว่านะจะมีการดำเนินคดีกับ นะ นะ นางฟ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะครับหรือเทวดาอะไรที่กกอกอ่ะในกรณีที่มาการโฆษณารีวิวสินค้า นะครับที่เกินจริงข้อหาเดียวๆกับกาละแมครับ นะโฆษณาเกินจริง นะพรบคอมอะไรต่างๆเขาก็เตรียมดำเนินคดีเพิ่ม นะไม่รู้ว่าอะไรกินเข้าไปแล้ว ผอมหรือไงเนี่ยนะครับก็ว่ากันต่อไปครับ นะถ้าพบการกระทำความผิดคุณอัจฉริยะก็จะไปกล่าวโทษนะไม่ต้องห่วงฮะเขาทำงานเรียบร้อยดี นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเถียงกับทนายลุงพลออกทีวีเพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์ นะมีข้อมูลพยานหลักฐานเขาก็ส่งให้กับพนักงานสอบสวนอันนี้เรียนให้ทราบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเดินไปด้วยดีแล้วสุดท้ายคดีลุงพลที่คุณอัจฉริยะรับผิดชอบก็จะมีข่าวดีสักวันหนึ่งไม่ต้องห่วงครับ สบายใจได้มั่นใจได้ว่าไม่ผิดหวังนะครับ นะผมในฐานะเป็นเพื่อนคุณอัจฉริยะก็ชี้แจงให้ทราบ นะครับนะส่วนทนายษิทธาตามข่าวเห็นบอกเขาไปพักผ่อนไปอะไรต่ออะไรที่อะไร รีสอร์ทนั่นก็ว่ากันไปเรื่องของเขา นะครับใครมีเวลาว่างก็ไปพักผ่อนธรรมดามีทนายรณรงค์ทนาย อะไรรัชพลนั่นก็ว่ากันไปใครว่างก็มีเวลาว่างก็ไปพักผ่อนก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ทนายษิทธาก็ประกาศว่ารับเป็นทนายความให้กับลุงพลก็ว่ากันไปครับ ใครๆเขาก็รู้ตั้งนานแล้วว่า ทนายษิทธาเป็นทนายให้ลุงพลมาตั้งแต่คดีหมิ่นประมาทแล้ว เพียงแต่ลีลาของทนายษิทธาเขาก็ต้องนะยึกยักยึกยักอะไรไปเรื่อย นะครับก็ธรรมดาใครๆก็รู้ว่าคุณเป็นทนายลุงพลมาตั้งแต่ฟ้องอัจฉริยะหมิ่นประมาทแล้ว นะส่วนคุณจะมีลีลายึกยักยึกกักอะไรก็แล้วแต่คุณเรื่องของคุณ นะครับ นะตามสะดวกตามสบายอะไรไปใครๆก็รู้ นะแต่ก็มีข้อสงสัยว่าทำไมทนายษิทธาเพิ่งมารับ เป็นทนายความหลังจากมั่นใจแล้วว่า วันที่15กุมภาที่อัจฉริยะบอกว่าน่าจะมีหมายจับออกมาแล้วมันไม่มีคุณเลยโล่งอก นะคุณก็เลยเป็นทนายใช่หรือไม่มีคนก็ตั้งคำถามพอดูแล้วเนี่ย15กุมภาอัจฉริยะบอกไว้ไม่มีคุณเลยเป็นทนายความนะแต่ถ้ามีหมายจับคุณจะเป็นทนายความหรือเปล่านี่สังคมก็ตั้งคำถาม นะหลังๆนี่ก็ดูแล้วเหมือนกับ นายษิทธาก็พยายามจะเคลมหรืออ้างทำนองว่าเพราะมาช่วยลุงพล ปีนเขาทำหนังสือถึงศาลจังหวัดสมุทรสาครทำให้ไม่มีหมายจับเนี่ยนะนายษิทธาเขาอ้างหรือเคลมทำนองนั้นหรือทำให้คนเข้าใจแบบนั้นก็ว่ากันไป นะเหมือนทำนองเนี่ยนะแหมนี่ถ้าเป็นทนายคนอื่นอาจจะมีหมายจับไปแล้วแต่ถ้าทนายษิทธาไม่มีก็ว่ากันไป นะช่วงหลังๆนี่สถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีเนี่ยเขาก็แบบ นะเกาะติดเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง นะครับนะเรื่องนี้นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับเรื่องนายพลหรือลุงพลเนี่ย นะ พูดจาเนี่ยอยู่กับร่องกับรอยหรือไม่เนี่ยสังคมกำลังดู นะอย่างเมื่อวานนี้ก็บอกว่า ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ พระพลบอกเอานี่เป็นลูกศิษย์อาตมา ก็ว่ากันไปครับ นะ อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่านะครับ คำพูดครั้งแรกสำคัญกว่าคำพูดครั้งที่สอง อันนี้เป็นทฤษฎีกฎหมายพยานนะครับเพราะฉะนั้น นายพลเนี่ยนะหรือนายลุงพลเนี่ยคำพูดครั้งแรกน่าเชื่อถือแต่คำพูดครั้งหลังไม่น่าเชื่อถือ คำพูดหลังจากมีทนายความแล้วยิ่งไม่น่าเชื่อถือเลยเพราะทนายความ ของคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาก็แล้วแต่เนี่ยก็มักจะสอนให้ นะ พูดจาให้ระมัดระวังตัว นะให้รอบคอบเพราะอะไรเพราะตัวเองเป็นผู้ต้องสงสัยหรือตัวเองเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยทนายความก็จะแนะนำว่า ต้องพูดจาให้ระมัดระวัง กับแบบที่หมอปลาว่าเอ๊ะ ทำไมลุงพลพูดจา เปลี่ยนไปตอนแรกบอกเป็นลูกศิษย์ตอนนี้กลายเป็นไม่ใช่ลูกศิษย์พระพล นะส่วนพระพลก็ตอนแรกก็เหล็กไหลตอนนี้ก็กลายเป็น ขี้เหล็กไหลแล้ว นะผมว่าถ้าพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยเนี่ยผมว่ามันจะกลายเป็นขี้กันไปหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทั้ง พระพลลุงพล น่าจะพูดจาให้อยู่กับร่องกับรอย นะคนที่พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยก็เป็นไง ภาษากฎหมายก็บอกไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกันแน่ นะครับมันก็กลายเป็นคนที่พูดจาแล้วเป็นไงมีน้ำหนักน้อยเวลาขึ้นศาลก็จะเสียเปรียบ นะครับจำไว้เลยนะครับนะแต่ศาลจะเชื่อ คำให้การครั้งแรก คำพิพากษาของศาลฎีกาบอกว่า จำเลยให้การในชั้นสอบสวนยอมรับสารภาพพอมาชั้นศาลให้การปฏิเสธแบบนี้ศาลไม่เชื่อ เพราะตอนนี้คุณโดนจับใหม่ๆคุณให้การรับสารภาพพอมาขึ้นศาลพอคุณมีทนายแล้วปุ๊บก็มีเวลาปรุงแต่ง นะปรุงแต่งข้อมูลใหม่แล้วก็กลับคำให้การใหม่เพราะนั้นจะไม่มีความน่าเชื่อถือ นะครับจะไม่มีความน่าเชื่อถือ นะครับจำไว้เลย นะครับถ้ากลับคำให้การหรือพูดกลับไปกลับมาหรือพูดจากลับกรอกนะใครก็แล้วแต่นะครับที่พูดจากลับกรอกมันก็จะ ไม่น่าเชื่อถือ แบบหมอปลาบอกเนี่ย เป็นชาวบ้านกกอกไม่ใช่กลับกรอกนะเพราะนั้นใครพูดจากลับกรอกแล้วเวลาขึ้นศาลก็จะแพ้คดี ศาลก็จะเก็บข้อมูลต่างๆที่คุณให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย ว่าในแต่ละครั้งในเรื่องเดียวกันเนี่ย นะมันก็จะไม่มีความน่าเชื่อถือ คุณก็จะแพ้คดีฝากไว้ นะครับ นะก็ฝากไว้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องคดีลุงพลที่บางคนเขาอยากจะถามมาก็ตอบนะครับนะอันนี้ก็ว่ากันไป นะครับให้ความรู้นะครับจุกรูจุกรูนะครับสบายๆนะครับ โอ้โหเต็มนะคนยังถามเถิมอะไรกันเยอะ นะครับ นะครับ ทนายคนหนึ่งอยากไปออกทีวีอ๋อนะครับก็เรื่องเขาครับ นะครับนะทนายคนไหนอยากออกทีวีก็เป็นสิทธิ์ครับ นะส่วนทีวีก็จะให้ออกหรือไม่ก็แล้วแต่เขา นะผมก็พูดกลางๆ นะครับส่วนตัวผมเนี่ยออกทีวีหรือไม่ออกทีวีก็ไม่ได้มีอะไรวันนี้ก็มีช่อง PPTV มาสัมภาษณ์ เมื่อวานนี้ก็มีช่องเนชั่นสปริงนิวมีก็หลายที่หลายทางอยู่ นะช่องวันก็มาสัมภาษณ์ นะก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ใช่หิวแสงอะไรมากนะครับถ้าเป็นคนหิวแสงก็มาวันๆก็ออกจากบ้านก็ต้องแจ้งผู้สื่อข่าวไปไหนมาไหนก็ต้องแจ้งผู้สื่อข่าวผมไม่เคยแจ้งครับ นะไปแถลงข่าวที่กองปราบ นะครับนะก็เป็นผู้สื่อข่าวกองปราบผมก็ไม่ได้ไป เรียกผู้สื่อข่าวอะไรมานะก็แล้วแต่นะก็ทนายคนไหนอยากออกทีวีก็แล้วแต่เขาก็เป็นสิทธิ์เขาแล้วแต่ส่วนทีวีก็จะให้ออกหรือเปล่าก็แล้วแต่นะสบายๆครับ นะทุกคนก็เป็นไงก็อยากดังทั้งนั้นนะ วันนี้ก็คุณอัจฉริยะก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับแม่น้องชมพู่นะก็ดีแล้วครับเพราะว่าอัจฉริยะเขาก็จะนะอยู่ข้างกับคนที่สูญเสีย แม่น้องชมพู่ผู้สูญเสียลูกไป นะครับ น้ำหนัก9กิโลอายุ3ขวบ นะส่วนทนายษิทธา เขาเป็นทนายความฝ่ายผู้ต้องสงสัย นะครับ นะพี่น้องก็คิดเอาแล้วว่าพี่น้องจะเลือกใคร อัจฉริยะเป็นทนายความฝ่ายแม่น้องชมพู่ ผู้สูญเสีย แต่ทนายษิทธาเป็นทนายฝ่ายผู้ต้องสงสัย นะครับ นะการดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัยไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามีทนายความนะที่มีประสบการณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยปุ๊บเนี่ย การที่จะจับคนร้ายมันก็ยากขึ้น นะผมก็สงสารแม่น้องชมพู่ นะครับ นะ ก็นะว่าการจะเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ยมันก็จะเหนื่อยขึ้นเพราะว่าผู้ต้องสงสัยต่างๆเนี่ย ผมไม่ได้ว่าใครนะเขาก็มีทนายความ นะครับ นะฮะมาคอยเป็นที่ปรึกษา เขานะครับเพราะฉะนั้นการจะเอาผิดเอาอะไรไม่ใช่ง่าย เนี่ยตอนแรกมีข่าวจะออกหมายจับพอเขามีทนายความปุ๊บเป็นไงหมายจับไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมันก็ นะครับ น้องชมพู่จะตายฟรีหรือไม่ก็อยู่ที่อัจฉริยะต้องคอยติดตามกันต่อไป นะครับนะก็ดูกันต่อไปครับ ว่าท่านจะยืนเคียงข้าง ผู้ต้องสงสัย นะหรือจะยืนเคียงข้างผู้สูญเสีย นะอย่างผมเนี่ยยืนเคียงข้างผู้สูญเสีย นะส่วนผู้ต้องสงสัยเนี่ยผมคงไม่ยืนข้างอ่ะ ถึงแม้จะได้ยอดวิวยอดอะไรต่างๆเยอะขึ้นมานะอย่างเนี่ยอย่างทนายความเนี้ยหลายๆคนเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรเงี้ยมันก็ทำให้อะไร Facebook มีคนติดตามเยอะ YouTube ได้ขึ้นมาเลยอย่างษิทธานี่เห็นชัดเลยครับได้ YouTube มาหนึ่งช่องเลย นะครับเพราะอะไรแค่เกาะติดลุงพลพาลุงพลไปที่ไหนก็เป็นไงก็จะได้ FC มา ก็ได้ประโยชน์เห็นๆนะครับแต่ก็ฝากทุกคน นะครับก็แล้วแต่นะเราจะเลือกยืนเคียงข้างผู้ต้องสงสัยหรือจะยืนเคียงข้างผู้สูญเสียส่วนผมยืนเคียงข้างผู้สูญเสียและเป็นกำลังใจให้คุณอัจฉริยะ นะครับสู้ต่อไปทำความจริงให้ปรากฏนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ